เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะยินดีรับเข้าสู่ช่อง GJ GONGJI นะครับ กับเกม 7 Day To Die นะครับ ตอนนี้เรายังสร้างบ้านกันไม่เสร็จนะครับ เราจะมาต่อโปรเจกต์สร้างบ้านย้ายเคหสถานที่กันนะครับทุกคน ก็สำหรับใน part นี้เนี่ยทุกคน ว่าจะสร้างเขาเรียกอะไรอะห้องแลบนะครับ ห้องไว้สำหรับเขาเรียกว่าอะไรเป็นห้อง safe นะครับ ไม่ให้ซอมบี้เนี่ยมันบุกเข้ามาได้อย่างง่ายดายนะฮะ ขยายมันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับห้องประมาณนี้น่าจะได้แหละมั้ง ยังไม่ได้ว่ะ กลัวพื้นที่ไม่พอ <laughs> เราเป็นพวกที่ใช้พื้นที่เยอะตั้งแต่เมื่อไหร่ปึ๊บปึ๊บนี่ฮะ เอาให้มันแบบสูงๆสักนิดนึงนะฮะเผื่อว่าเดี๋ยวจะทำเป็นลานฮอลงนะฮะ เดี๋ยวเราจะมีแบบว่ารูปตัว H นะครับไปนิดนึงไม่รู้จะเป็นรูปตัว H ป่ะนะ แบบเหมือนกับที่ในเกมมันมีมาให้คอปเตอร์ลงอ่ะแต่ว่าลงไปแล้วลงไม่ได้จริงๆแล้ว ลงไปปุ๊บนี่ผีโหลดเลย เอ้าทำไมถึงช้าได้ ลากได้ไหมเนี่ยเฮ้ยคลิกขวาค้างได้ด้วยว่ะนวัตกรรมใหม่ทุกคน โอ้โห นี่สิคืออะไรที่เราต้องการ แต่ไม่ช้าไม่นานตะปูต้องหมด <laughs> ด้านนี้ด้วย ด้านนี้ด้วย เหี้ยเพิ่งมานะครับ ผมยังไม่พร้อมบวก บ้านไม้ทั้งหลังอะหลังคายังเป็นไม้เลยนี่มันผิดทฤษฎี การสร้างบ้านมากเลยเนี่ยโอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวทำไมไม่บริโภคตะปู โคตรงง <laughs> เกิดบั๊กขึ้นงั้นหรือยังไง เริ่มงงแล้วสิทุกคน ทำไมไม่กินตะปูวะ แต่จริงๆผมอยากจะสร้างประตูที่มันแบบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอ่ะ เฮ้ยผมว่าผมไม่เอาดีกว่าประตูเนี้ย นะ ทุกคนเราประตูเหล็กดีกว่า ทุบทิ้งทุบทิ้งอีกแล้ว โอ้โหสาสร้างไว้สวยตอนแรกอ่ะ เอาแบบฟังก์ชันดีกว่าทุกคนเอาฟังก์ชันดีกว่า เฮ้ยแต่ถ้าจะเอาให้สวยงามนิดนึงก็ได้นะ เอาบันไดแบบเวอร์ชันเดิม แต่ว่า มันได้แค่หนึ่งทางอะทุกคน เลือก shape นะฮะ แล้วเลือกบันได บันไดอันนี้น่าจะดี ใช่ไหมอันนี้น่าจะดี หมุนหมุน แบบนี้แหละทุกคนก็ท่ากว่า พอดีว่ามันต้องใช้ประตูอีกบานหนึ่งอะทุกคน ไอ้บานที่เราเล็งไว้มันเป็นประตูไฟฟ้า แล้วมันคือมันเข้าได้ช่องเดียวไง ประตูไฟฟ้า ประตูไฟฟ้า นี่ไง นี่ไออันนี้ที่เราเล็งไว้ว่าจะติดนะฮะ คือให้มันแบบมีระบบอัตโนมัติอะเวลาเดินเข้าบ้าน ดูทรงแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราต้องสร้างประตูแบบอย่างลวกๆปิดไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เราไม่มีปัญญาสร้าง ประตูที่แข็งแรงกว่านี้แหละ บอกตรง ถ้าผีมาตีทีเดียวก็น่าจะทะลักทะลุทะลวงเข้ามาได้นะฮะ โดยไม่ยากไม่เย็น โอ้ต้องใช้เหล็กด้วยเหรอ เฮ้ยประตูตรงนี้ก็ต้องใช้อ่ะ โอ้โห ยังเป็นโปรเจกต์แบบ เขาเรียกว่าเวอร์ชัน alpha test นะครับ ยังไม่ใช่เวอร์ชันเต็มนะเวอร์ชันเต็มเนี่ยอาจจะมีลูกเล่นแพรวๆกว่านี้ อุ้ยอุ้ยทำลายประตูทำไมเนี่ย โอ้โห มือบอล บ้าจริง เจาะประตูพิเศษ ปึ้งอ้าวข้างในยังไม่ได้ฉาบไม้นะทุกคนฉาบไม้ก่อน โอ้มันเร็วสะดวกทันใจจริงๆตั้งแต่มีเจ้านี่มานะเอ้าไม้หมดงั้นมาวางกันเถอะครับทุกคน ห้องแลบของเรา เราต้องเลือกหน้าดีๆก่อน วางไว้ด้านนี้แล้วกันนะฮะ มันวางทับ2ชั้นได้นะรู้สึกว่า โอ้โหนี่ไงประหยัดเนื้อที่ทุกคน เป็นอะไรที่ genius มาก <laughs> ใช่เหรอ genius genius แหละ สาววิวัยรุ่นบอกนาน ต่อไปก็วางโต๊ะ craft นะครับ ของที่ขาดไปได้เลย โต๊ะเคมีต้อง craft กันใหม่บรรทุย เอา ไม่น่าวาง แปลนผิดตั้งแต่ทีแรกเลยนะฮะของเองที่บ้านเก่านี่มันผิดทุกคน อุ้ย แลดูย้อนยุคนิดนึงดิฮะแน่กะช่องไว้พอดีเลย เฮ้ยลืมบอกทุกคนไปทุกคนต้องเช็คก่อนวางนะครับถ้าดีเนี่ย คือเราต้อง ดูกรอบนะครับโชว์เบานิดนึง เฮ้ยมันอยู่ในระยะเบาหรือเปล่า เดี๋ยวถ้าเกิดว่าวางนอกระยะเบาเนี่ยมันอาจจะถอนไม่ได้นะครับถอนของขึ้นมาไง เดี๋ยวผมจะโชว์การถอนของให้ดูทุกคน ถอนได้ดีว่านี่ฟอกก่อนเลยนะฮะนี่มันสามารถถอนได้นะครับเทคขึ้นมาอย่างเงี้ย คือเราก็ต้องรอดีเลย์นิดนึงนะตั้ง10กว่าวิ15วิโดยประมาณ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำไว้ทำไม มันอาจจะทำไว้เพื่อการ PP ก็ได้นะ PK ก็ได้อะไรเงี้ยแบบว่าไม่ให้บางคนขนของหนีนะ <laughs> เวลาโดน PK วางกลับไปที่เดิมนะฮะ ใส่เข้าไปดี บึงบึงฮ่าฮ่า คราวนี้เราก็น่าจะ บดหินดินทรายได้แล้วหรือเปล่า เฮ้ยแสดงว่าเราต้องบดที่ตัวเราอ่ะงั้น นี่ไอ้นี่ไง ไอ้ cobblestone นะฮะใช้หินกับดินเฮ้ยเราก็ผลิตได้เลยนี่หว่า โถ่เอ้ยแล้วทำไมไม่ผลิตล่ะ ตรงนี้เราต้องละลายหินนะครับหินตรงนี้น่าจะกลายเป็น ที่โล่งๆไปนะฮะ อะไรวะโดนคล้องอะไรอีกอ่ะอ๋อนี่ไง ผู้ช่วยนะครับมาเชียร์มาเชียร์ <laughs> มาเชียร์อุ้ย drop ของด้วยโอ้โหมาไม่มามือเปล่านี่สิมารยาทดีโอ้โห016เนี่ยทองเหลืองด้วย เอาลูกปืนมาแจกกันเห็น โอเคฮะตอนนี้เรามาปรับปรุงเนี่ยเป็นเวอร์ชันอีดินซานก่อนนะฮะ คือต้องใช้เวอร์ชันนี้ไปพลางๆก่อนนะฮะ เพราะว่าเรายังไม่สามารถผลิตเหล็กได้นะตอนนี้ <laughs> จริงๆก็ถ้าอยากจะให้เร็วกว่านี้นะครับก็ craft ทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้เสร็จเลยนะฮะ เราไม่ต้องมาเที่ยวอัพขั้นทีละขั้นทีละขั้นนะครับเราสามารถ อัพขึ้นไปขั้นสุดเลยก็ได้นะแต่อันนี้คือ แบบฉบับฉุกละหุกนะครับขออนุญาตอัพแป๊บ บ้านของเราตอนนี้ด่างพร้อยไปด้วย หินนะทุกคนโอ้โหกลายเป็นหินไปหมดแล้ว รู้สึกพอเป็นหินแล้วไม่ค่อยสวยอะไรนะแต่มันก็ไม่มืดอ่ะ ประมาณนั้นแหละ โอเคตอนนี้เราได้ cement mixer มาแล้วนะทุกคนนะ เอามาตั้งไว้เหมือนเดิม สักที่หนึ่งแน่ ตั้งใกล้ๆแล้วกันเราจะได้แบบว่าสะดวกในการใช้งาน แล้วก็ตอนนี้สามารถผลิตซีเมนต์ได้แล้วนะ งั้นก็สั่งผลิตเลยฮะโอ้โหได้ตั้ง140กว่าอัน เยอะเกิน <laughs> แล้วก็มันต้องใช้อุ้ยอิฐหิน มันต้องใช้ทรายด้วยดิแล้วทรายนี่เราต้องขุดจากไหนวะ เฮ้ยแต่ว่าใช้ หินในการบดได้อยู่นะ ว่า บดหินดีกว่านะน่าจะไวกว่า โอเคครับสั่งบดหินไปเลย 3,000 โอ้โห โคตรเยอะ ทุกคนเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ขณะที่เรากำลังอัปเกรดบ้านอยู่นั้น <laughs> บ้านของเราก็พังลงมาโอ้โหด้วยประการราชใดกันเนี่ย งงเลย สงสัยต้องผิดหลักอนามัยแน่นอนนะไม่รู้สูตรไหนเมื่อกี้ โอเคเราต้องสร้างใหม่สินะสรุปโอ้โหเอ้ย บ้าจริง อย่างกันนี้ มาซ่อมต่อนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตข้ามสกิปไปดีกว่านะทุกคนเพื่อความรวดเร็วทันใจ ทุกคนครับ <laughs> บ้านพังอีกรอบอะไรวะเนี่ยอีกแล้วหรือ ยิ่งสร้างยิ่งพัง อะไรอะแค่อัปเกรดแล้วมันแบบพังเลยอะทุกคนคืออะไรอะ โอ้โหปวดเสียนเวียนเก้า อยากจะดมยาหม่องเลยอะแบบนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราต้อง ซ่อมใหม่อีกแล้วสินะ สงสัยเราต้องออกแบบ ให้มัน เข้ากับหลักการคณิตศาสตร์หน่อยนะเกมนี้นี่อะไรของมันวะเนี่ย โอเคอย่างนี้นี่มันฝืนหลักฟิสิกส์เปล่าวะ เฮ้ ตายแล้วเนี่ยผมไปเป็นวิศวกรสร้างบ้านนี่โดนฟ้องเลยเนี่ย คดี <laughs> ทำบ้านก็พังนะทุกคน ป้าบป้าบเฮ้ยไม่พังใช่ไหมเนี่ย ไม่พังใช่ไหมวะ แสดงว่าเราต้องอัปเกรดจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะฮะเราจะอัปเกรดจากข้างบนลงล่างไม่ได้ว่ะ มันจะมีความพังบรรลัยเกิดขึ้นเนี่ย <laughs> เสร็จทุกคนเฮ้ยแจม พอดูได้พอดูได้ป่ะ คือตรงนี้ไม่แน่ใจนะว่าจะเอาคอปเตอร์ลงได้เปล่านะทุกคนอาจจะต้องต่อขยายไปอีกนิดนึง เดี๋ยวอาจจะมีการสร้างต่อไปอีกแล้วโอ้โหโปรเจกต์ใหม่ก็ของเดิมยังไม่ได้เสร็จนะครับ บรรลัยทุกที <laughs> แล้วตรงนี้คือกะว่าจะเอาไว้แบบเป็นหอคอยดูอะไรสักหน่อยคือทำไม่ได้หรอ โอ้เซ็งเลยว่ะ แต่ไม่เป็นไร เรามีอยู่อีกด้านหนึ่งนะฮะด้านนี้น่าจะดูได้เออไม่ได้เหมือนกันหรอ ตอนนี้เรากินน้ำแบบ คนรวยนะฮะกระป๋องละ54บาทเนี่ย กินเข้าไป เฮ้ยผมอยากปลดล็อกไอ้นี้เหมือนกันนะเนี่ยมันจะช่วยให้เราแบบขนของได้เยอะ นี่แบบ triple เนี่ยยังหาตัว mod สูตร craft ไม่เจอนะฮะเจอเมื่อไหร่นี่ ยิ้มเลยเฮฮาฮะ ตอนนี้ 11 โมงเช้าครับแต่ว่ามืดยังกับกลางคืนเลยยังไงเที่ยงคืนนะฮะ เอาล่ะงั้นเราจะ ใช้สูตรเดิมนะครับก็คือ แปะซีเมนต์ไว้สองขั้นก่อนนะฮะ ส่วนสำคัญซีเมนต์เดี๋ยวนี้นี่ไม่ต้องรอแห้งนะไม่เหมือนเวอร์ชั่นก่อน เฮ้ยบ้านดูดีขึ้นมาทันทีเลยเวลาแปะซีเมนต์ฮะ จริงๆทุกคน โอเคเราน่าจะอัปเกรดประตูแบบ เวอร์ชัน ยังไงอะเวอร์ชัน พอดูได้ไว้ก่อนนะฮะ เฮ้ยเป็นประตูเหล็กว่ะดูดีขึ้นเป็นกอง ต้องใช้อะไรอีกอะต้องใช้เหล็กอีกเหรอ โอเคโอเคแป๊บหนึ่ง ชนเผ่ามีอารยะก็แบบนี้แหละ เฮ้ยโอ้โหกี่ขั้นแล้วเนี่ย โอ้โหนี่แบบยังไม่พอใช่ไหม <laughs> ยังอัปเกรดได้อีก โอ้โหทุกคนมันต้องใช้ประตูเหล็กอีกอันนึง ถ้าเยอะไปกว่านั้นผมว่าขาดทุนแล้วแหละผมว่าไปอัพแบบประตูมี power ดีกว่าไหม เหล็กเปลืองว่ะเปลืองว่ะเก็บเหล็กไว้ดีกว่า เดี๋ยวจะสร้างเหล็ก เยอะๆมาใช้ด้วยนะตอนนี้ก็สร้างทั้งแบบ steel สร้าง iron ได้นะครับมันก็คือเหล็กเหมือนกันว่า iron นี่น่าจะเป็น steel ธรรมดานะครับส่วน อะไรของผมว่าคือ iron เนี่ยน่าจะเป็นเหล็กธรรมดานะครับส่วน steel เนี่ยน่าจะเรียกว่าเหล็กกล้าเปล่าวะน่าจะอย่างนั้นนะ เฮ้ยตอนนี้เรามีอุปกรณ์พื้นฐานน่าจะค่อนข้างครบครันนะฮะตอนแรกว่าจะไม่ทำกล่อง storage นะครับตอนนี้คิดจะทำแล้วป๊าบแปะเข้าไป เฮ้ยรู้สึกว่าเราเขียนติดได้ด้วยเปล่าวะ เฮ้ยจริงดิ อะไรวะ แร่นะครับเขียนติดได้ด้วยนะฮะลืมไปแล้วเนี่ย ไม่ได้เล่นนานก็เป็นแบบนี้แหละอุ้ยเก็บได้เยอะกว่าเดิมเยอะทุกคน อุ้ย สิ่งแปลกปลอมเดินมา รู้ด้วยนะรู้ด้วยนะ <laughs> ตรงนี้เราไม่ให้มันเกิดนะฮะเดี๋ยวจะต้องติดตั้งปืนไว้รอบๆนะครับ โอเค ใส่เข้าไป1 2 3มา ได้ครบสูตรนะครับกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งคราวนี้ขาดเนื้อ ประตู เสริมไฟนะครับมีอยู่ ระบบ generator พร้อมโอเค ตอนนี้ที่มันไม่โอเคก็คือ เราแบบ ไม่มีครีมเดินไฟอ่ะโอ้โหเรื่องใหญ่เลยทีนี้ เรื่องง่ายๆแต่กลายเป็นเรื่องใหญ่ไปได้ เราจะติดไว้บนๆแล้วกันนะฮะป้องกันซอมบี้เข้ามาโจมตีปุ๊บเรียบร้อย มาต่อกันกับการอัปเกรด ดูดีขึ้นมาเลยอ่ะเวลาอัพเป็นแบบซีเมนต์นะฮะ ตรงนี้ผีมันจะต้องมาตีแน่ <laughs> ตรงไหนที่เป็นแหล่งทรัพยากรชั้นดีนั่นแหละ ตรงนั้นแหละผีมันเพ่งเล็งไว้นะครับ Hash Iron Hash โอเคครับ เจ้าสิ่งนี้ เราจะเอาไปติดไว้ข้างบน เพื่อกันสิ่งชั่วร้าย ขึ้นมาข้างบนนี้ ทุกคนอาจจะเห็น เหมือนเราเล่นเป็นเด็กนะครับ <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่อยากโตเลยแต่เราจำเป็นต้องโตนะฮะ เฮ้ยทำไมตั้งไม่ได้อ่ะตั้งได้ดิ สวย นี่ตรงนี้เป็นทางขึ้นเฮ้ย ดูดี มีสไตล์ โอเคตอนนี้เราก็ได้เจ้าครีมเจ้าปัญหามาแล้วนะครับแล้วก็เอามอม cement mixer นะครับเย่ได้มาอีกตัวนึง งั้นก็วางไว้ตรงนี้แหละ <laughs> นะครับเพื่อความมักง่ายในการใช้สอยนะ <laughs> แล้วก็เอา ต่อไปนะครับเราจะ ครับไอ้เจ้านี่มานะครับน่าจะช่วยในการทำประตูอัจฉริยะได้นะฮะ น่าจะอย่างนั้นนะทุกคนไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำได้เปล่า2 นาทีโอ้โห ครับแบบไอ้ของง่ายๆเนี่ยแต่มันดูมีคุณค่าไงแต่มันก็เลยคราฟนานอะ เหล็กหมดแล้วตอนนี้ผมได้สั่งคราฟไว้ที่ ไอ้เตานะครับเตาปฏิกรณ์ของเราเตาหลอมนั่นแหละ <laughs> พูดให้มันดูหรูฮะรูฮาลาว่าเตาปฏิกรณ์นะครับ แบบว่าอยากมีอะไรล้ำๆในบ้านอ่ะตอนนี้บ้านเริ่ม ดูได้นิดนึงนะครับหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ ก็น่าจะดูได้เลยนะ มีระบบไฟอยู่ข้างบนนะฮะเดี๋ยวจะเดินสายมาที่ประตูตรงนี้ฮะแล้วจะทำเป็นประตูไฟฟ้าทุกคน ทำไปเล่นไปใกล้วันที่19แล้วอ่ะ7หาลงตัวอีกแล้ว สรุปประตูบานนี้เราต้องทุบทิ้งใช่ไหมเนี่ย <laughs> จะทำมาเพื่ออะไรแต่ก็ทำไว้ฮะเผื่อว่าซอมบี้จะบุกเข้ามานะ อ่ะงั้นทุบทุบทิปเชิดทุบทิ้งนะครับทุกคนลิ้นขัดขืนอุ้ย 7,500 เลยเหรอโอ้ซอมบี้ตีไม่ขาดง่ายๆครับ อ่ะทีนี้ก็ ดึงไฟมานะฮะ ปึ๊บ เฮ้ยได้แล้ว แต่ว่าเรายังลืมเติมน้ำมันว่ะเฮ้ยต้องใช้มอเตอร์ด้วยนี่มอเตอร์ด้วย เย่สิเรามอเตอร์ไปผลิตหมดแล้วจะพอหรือเปล่าวะเนี่ย มอเตอร์1 วัตต์เฮ้ยเราต้องขโมยมอเตอร์มาจากไอ้แท่น สังหารซอมบี้เก่าอ่ะทุกคนเครื่องประหารซอมบี้เก่าอ่ะซึ่งอยู่ที่บ้านเก่าอ่ะเดี๋ยวต้องไปกลับไปเอามานะฮะ โอเคแต่แค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วแหละ จ่ายไฟได้นิดๆหน่อยๆก็ ถือว่าใจชื้นแล้วทุกคน อันนี้คือที่ชั่งน้ำหนักเวลาเรา อยู่หน้าบ้านหรือเปล่า หมุนได้ไหมเนี่ยหมุนได้อ๋อ เราตั้งอย่างนี้ก็ได้นี่หว่า motion sensor ใช่ไหม ได้ว่ะได้ว่ะได้ว่ะ ปึ๊บ ติดอย่างเงี้ย แต่เดนได้ไปแล้วล่ะสวิตช์ทุกคนอย่างนี้ก็แซบอีหลีสิครับ มา สวิตช์ตรงนี้แหละ ไว้หน้าบ้านนะครับสวิตช์ปึ๊บ เลดูดีมีชาติตระกูล เอาล่ะเราจะ จ้ำจากตรงนั้นนะครับไปไว้ตรงนี้ก่อน ปึ๊บ แล้วทีนี้อันนี้เอาออกไปก่อนนะฮะ สายนี้โอเค จากนั้นสายนี้ เราจะลากมาเข้าตรงนี้ อ๋อเป็นยังไงล่ะ เฮ้ยแต่มันก็ดูแบบรกๆอะนะแต่ก็ทำใจหน่อยนึง ปึ๊บ ป๊าบลองอีกทีเลยทุกคน โอ้โหมันดูดีมากอะเห็นไหม ดูสิทุกคน โอเคนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้น่าจะยาวแล้วแหละนะครับหมดเวลาไปกับการต่อประตูอัจฉริยะนะทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะฮะแล้วเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าครับผม จบๆทุกคนครับ ไปแล้วบ๊ายบาย โคตรภูมิใจอ่ะ